ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามิติของการเมืองที่กำลังเดินหน้าไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันไปซ้อนทับกับเรื่องของไทม์ไลน์งบประมาณ ซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งคาดการณ์กันว่าอย่างเร็วที่สุดเลย ก็จะได้ใช้งบประมาณปี 67 ในช่วงเดือนธันวาคมปี 66
โอ้โฮ
หายไป 3 เดือน อันนี้แบบเร็วที่สุดนะ การเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกได้เร็วมากยิ่งขึ้น
สำคัญ
การทำงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็จะเร็วตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคะทุกอย่างเนี่ยจะกระทบเป็นลูกโซ่
ค่ะ อืม
แล้วการใช้งบไปพลางก่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าสิ่งที่ทำได้นี่ก็คือการใช้แค่เพียงรายจ่ายประจำที่มีการกำหนดไว้อยู่แล้ว
ทำ
การจัดทำงบประมาณปี 2567 อย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปจะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าไทม์ไลน์เดิมในกรณีที่
อืม
รัฐบาลไม่ได้มีการยุบสภาหมายถึงว่าอาจจะเป็นช่วงอยู่ระหว่างปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังต้องมีการใช้ไทม์ไลน์เดิมมาดูไทม์ไลน์เดิมนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งมันไม่ใช่ไทม์ไลน์นี้ละ
จะไม่ใช่อันนี้แล้ว
คือของเดิมเนี่ยก็คือว่าเราก็จะใช้ตามปกติถ้าหากเป็นปีงบประมาณเนี่ยก็พฤษภาช่วงกลางปีก็จะมีการพิจารณาร่างนะคะของสสวาระที่ 1ผ่านไปวาระ
ค่ะ ใช่ วาระหนึ่ง
2 วาระ 3 นะคะ
ตั้งกรรมาธิการ
ช่วงประมาณสักสิงหาคมเนี่ยก็จะส่งไปให้ทางวุฒิสภาพิจารณาแล้วก็กันยายนเนี่ยก็จะนำขึ้น ทูลเกล้าถวายเพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้แล้วเพราะว่าสำหรับปีนี้เรามีการเลือกตั้งนั่นหมายความว่าทางสำนักงบประมาณมีการหมายเหตุไว้นิดนึงบอกว่าในกรณีที่แบบเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเรื่องของการเลือกตั้งต่างๆนะคะแล้วงบประมาณเนี่ยไม่ทันอยู่แล้ว
ทูลเกล้าแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ ต้องขยับ ใช่ค่ะ
จะต้องใช้ไปพลางก่อนมาดูไทม์ไลน์การเมืองก่อนเพราะว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามิติของการเมืองที่กำลังเดินหน้าไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันไปซ้อนทับกับเรื่องของไทม์ไลน์งบประมาณซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นTHANTALK เดี๋ยวจะจับทั้ง2ไทม์ไลน์เนี่ยมาซ้อนกันและทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมาดูไทม์ไลน์การเมืองกันก่อนคุณนิชนัน
ค่ะ อันดับแรกค่ะ เลือกตั้งไปแล้วมาตรา 127 พรบว่าด้วยการเลือกตั้งเขาบอกแบบนี้ กกต.เองเนี่ยจะต้องมีการประกาศรับรองผลโดย จะต้องตรวจสอบผลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม แล้วก็รับรองในจำนวนไม่น้อยกว่า 95% ของเขตเลือกตั้งทั้งหมดค่ะ ประกาศรับรองการเลือกตั้งโดยเร็วไม่ช้ากว่า 60 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งก็คือจะต้องไม่เกิน 13 กรกฎาคม
ค่ะขณะเดียวกันต้องมาดูมาตรา 121 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะหลังจากนี้คือเป็นตัวใหญ่เป็นกฎหมายใหญ่เป็นกฎหมายแม่ทีนี้เนี่ยในมาตรา
ค่ะ
121 เขาบอกว่าหลังการรับรองการเลือกตั้งแล้วเนี่ยต้องมีการประชุมสภาภายใน 15 วัน
ใช่ค่ะ
เปิดประชุมสภาเลือกประธานรัฐสภาต่างๆมาถึงบทเฉพาะกาลอันนี้สำคัญนะคะแต่ว่าครั้งนี้จะใช้ครั้งสุดท้ายละ
ใช่ ครั้งสุดท้าย
มาตรา 272 นะคะที่พูดถึงว่าการประชุมสภาเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยสส500
ค่ะ
คนสว250 คนทำอะไรเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และต้องได้เสียงสนับสนุนกึ่งหนึ่งก็คือ 376 หรือ
ถูกต้อง
376 เสียงนั่นเอง มาดูไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะเพราะฉะนั้นใน
ใช่ ค่ะ
60 วันเนี่ยที่บอกไปมันจะไปตกวันที่ 13 พฤษภาคมขออภัย 13 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันพฤหัสบดี
กรกฎาคมประกาศ ต้องไม่เกินนี้
ต้องไม่เกินนี้แต่ถามมันเร็วกว่านั้นได้ไหมจริงๆมันก็เร็วกว่านั้นได้ถ้ากกต.ตรวจสอบแบบอย่างเร่งด่วน
ใช่ตอนนี้ก็เตรียมการแล้วเขาก็ว่าเตรียมการแล้วเหลืออีกแค่เขตเดียวที่ต้องจัดการเลือกตั้งกันใหม่เพราะว่าประสบเหตุวาตภัยที่นครปฐม
แต่ว่าการจัดที่บอกว่าประกาศผลการเลือกตั้งนี่คือ 95% นะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้อง 100% ก็สามารถที่จะประกาศได้นะคะ
ก็ประกาศได้แล้ว ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราก็อยากจะให้มันก่อนวันที่ 13 แหละนะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นตามนี้ก็คือ
ถูกต้อง
13 กรกฎาคมก็คือจะรับรองการเลือกตั้ง
ค่ะ
ถัดมาเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นที่บอกคุณผู้ชมไป 15 วันหลังจากนั้น
จะต้องเปิดประชุมสภานัดแรก
ใช่ก็อาจจะไป 26 27 หรืออาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้แต่จะอยู่ในช่วงประมาณสัก ปลายเดือนกรกฎาคม
ใช่ไม่เกินนี้อ่ะไม่เกินเมื่อกี้นี้28 ประชุมปุ๊บจะต้องเลือกประธานสภาให้ได้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่จะได้เห็นทิศทางของสภาผู้แทนราษฎรว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะการเลือกนายกรัฐมนตรีก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงประมาณสักสิงหาคมมีการคาดการณ์กันว่าเนี่ยประมาณสัปดาห์แรกหรือว่าสัปดาห์ที่2
ตรงนี้นะไฮไลท์เลยค่ะคุณวิลาสินีเพราะถ้า 1-5 ที่เราทำแถบเขียวไว้นี้เลือกนายกไม่ได้นั่นแปลว่า
ปัญหาตามมา
ที่เหลือเดี๋ยวเราจะได้ดูเนี่ยมันจะถูกขยับเลื่อนออกไปอีก
คือไม่รู้จะไปเลื่อนถึงไหนนะเท่ากับว่า
ไม่รู้เลื่อนถึงไหน
สำคัญเลยคือการเลือกนายกรัฐมนตรี
ต้องให้ได้ก่อน
ต้องให้ได้ก่อนนะคะหลังจากนั้นถ้าหากเลือกได้ในกรณีที่เลือกได้จบอะไรเสร็จสรรพเนี่ยนะคะก็จะมีการเซตครม.ในช่วงประมาณสักเดือนสิงหาคมแล้วก็ไปถวายสัตย์ปฏิญาณในช่วงประมาณสักปลายเดือนสิงหาคมทีนี้อันนี้เป็นไทม์ไลน์การเมืองคุณผู้ชมเราก็จะพอเห็นภาพ
ค่ะ ค่ะ เซตครม. ค่ะ แบบปกติ
มาซ้อนทับกับไทม์ไลน์ของงบประมาณปี 2567 นะคะคุณผู้ชมคะมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือแน่นอนละเป็นเรื่องของไทม์ไลน์การเมืองไทม์ไลน์การเลือกตั้งการเมือง
ค่ะ ใช่
ทีนี้มาถึงช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่บอกไปว่าสิงหาคมถึงกันยายนเนี่ยก็จะมีการเสนอชื่อรายชื่อของครม.
ครม.ชุดใหม่
ทูลเกล้ามีครม.ชุดใหม่นะคะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่ง
ค่ะ
กันยายนเนี่ยช่วงนี้แหละค่ะรัฐบาลต้องแถลงนโยบายต่อสภา
ค่ะ
แถลงว่าจะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ส่วนช่วงกลางๆหรือว่าช่วงปลายกันยายนเนี่ยก็จะมีการพิจารณาปรับปรุงกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่สำนักงบเนี่ยเขาเป็นโต้โผ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในการที่จะส่งไปยังหน่วยรับงบประมาณต่างๆให้มีการเขียนให้มีการกรอกว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ
ใช่ ปรับมา
ให้กระทรวงต่างๆคือหน่วยรับงบประมาณ
ใช่
ให้สอดคล้องกับนโยบายที่แถลงนะ
พอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะไอ้ที่เคยทำแพลนไว้ก่อนหน้านี้ยุคครม.ประยุทธ์ต้องมาปรับใหม่
ถูก ต้องมาปรับใหม่
ค่ะ
คุณเสนออะไรและคุณได้มีการแถลงอะไรต่อสภานั้นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของชาตินะก็คือจะต้องดำเนินไปตามนั้นเป็นไปตามนโยบาย
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมค่ะคุณผู้ชมคะครม.ก็จะเสนอร่างพรบงบ67เนี่ยให้สภาพิจารณา อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนก็คือผ่านสสวาระ 1 วาระ
1
2 ผ่านวุฒิสภาต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำทูลเกล้ามีผลบังคับใช้ซึ่งคาดการณ์กันว่าอย่างเร็วที่สุดเลยก็จะได้ใช้งบประมาณปี 67 ในช่วงเดือนธันวาคมปี 66 หายไป
โอ้โห
3 เดือนอันนี้แบบเร็วที่สุดนะมาดูค่ะเพราะว่าถ้าหากจะให้ซ้อนกันและเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะ
กลางปฏิทินเลย
ปฏิทินเลย
นี่
ดิฉันขออนุญาตกระเถิบไปช่วงสิงหาคมช่วงนี้ที่เราบอกว่าจะเป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณของครม.ชุดใหม่
ค่ะ
รัฐบาลแถลงต่อนโยบายรัฐสภา ปรับปรุงกรอบวงเงินงบประมาณ
นี่แหละ
อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ด้วยกัน
ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาปรับกัน
ใช่ แล้วถ้าเมื่อสักครู่ที่คุณนิชนันบอกว่าถ้าเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้
นั่นแปลว่า
อันนี้คุณผู้ชมคะมันจะ ถอยลงไปไม่ว่าจะเป็น กันยายน ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมมกราคม
เป็นการถอยแบบกฎหมายไม่ได้กำหนดด้วยค่ะว่าจะต้องเลือกนายกและฟอร์มครม.ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่ กฎหมายไม่ได้กำหนดตรงนี้เอาไว้
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมถ้ายิ่งช้าเนี่ยจะยิ่งเสียหายมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นอกจากกันยายนแล้วนะคะมีการปรับปรุงกรอบงบประมาณต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการเสนอร่างพรบงบประมาณปี 67 ในช่วงตุลาคมซึ่งมันก็จะต้องเถิบไปอีกอ่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
คุณนิชนัน
ยังไม่นับรวมกับขั้นตอนเวลาที่อยู่ในวาระ2นะคะ สภาอภิปรายงบกันเนี่ย มีฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล เราจะได้เห็นการใช้เวลาตรงนั้นอีกอะในการปรับปรุง
ค่ะอย่างเร็วที่สุดนะคะที่คาดกันว่าจะได้ใช้งบประมาณปี
ค่ะ
67 นั่นก็คือช่วงเดือน
มกรา
มกราคมก็จะยาวไปอีกเลยค่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากมีการ
2567
รับรองผลการเลือกตั้งเร็ว การเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกได้เร็วมากยิ่งขึ้น
สำคัญ
การทำงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็จะเร็วตามไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยจะกระทบเป็นลูกโซ่แล้วการใช้งบไปพลางก่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยการลงทุนต่างๆยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าสิ่งที่ทำได้นี่ก็คือการใช้แค่เพียงรายจ่ายประจำที่มีการกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าในปี
ชะงัก ค่ะ
2567 งบประมาณปีนี้แหละค่ะปีถัดไปนะที่เขามีการวางกรอบกันไว้ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวางไว้
ใช่
3.35 ล้านล้านบาทด้วยกันนะคะนี่เป็นรายจ่ายปีงบประมาณ 67 วางกรอบไว้แบบนี้ในรายละเอียดความจริงแล้วเนี่ยก็มีแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเอ๊ะของเดิมเนี่ยมันเป็นไปตาม
ค่ะ
ยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นไปตามนโยบายของพรรครัฐบาลที่กำลังฟอร์มทีมกันหรือเปล่า
แค่ไหน
นะคะรายจ่ายประจำคิดเป็น 14.3% เลยค่ะ
ฟิกเลย
ส่วนรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังอันนี้ก็คือต้องไปเรื่องของเงินกู้นะ 30,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
คิดเป็นประมาณสัก
ค่ะ
1% รายจ่ายลงทุนมี 21% เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ที่ 700,000 กว่าล้านบาท รายจ่ายชำระคืนเงินกู้ตรงนี้อยู่ที่ 3% เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีวงเงินคล้ายๆกับเป็นบริษัทนะมี OD เอาไว้แบบนี้นะคะประมาณสัก 500,000 กว่าล้าน
ค่ะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ที่คาดกันไว้เนี่ยในช่วงปี 67เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19.4 ล้านล้านบาท
แล้วก็เงินลงทุนคิดเป็น 3.69% ของ GDP ประเทศ
อย่าเพิ่งไปตรงไหนนะคะมาดูตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมสัดส่วนที่เราได้เคยให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็มีการนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยท่ามกลางที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาลง
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์บอกเนี่ยคือประเทศต่างๆเนี่ยต้องพึ่งตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
การพึ่งตัวเองได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าเราต้องมีการลงทุนภายในประเทศมากขึ้นการบริโภคภายในประเทศมากยิ่งขึ้น
นี่ ค่ะ
แต่ดูตัวเลขสิคะคุณผู้ชมคะรายจ่ายการลงทุนของเราเนี่ยน้อยนิดเดียวนะคะ
21.4% เท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าก้อมแกล้มไปได้แต่ถ้าหากเปรียบเทียบไปดูกับ GDP ของประเทศว่าเงินลงทุนของเราเนี่ยนะคะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP ไม่ถึง 4%
มันน้อยมาก 3.69 อย่างที่บอกไป
แล้วถ้าหากไปดูรายกระทรวงค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นเลยนะคะว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยได้งบประมาณไปมากน้อยแค่ไหนขณะเดียวกันงบประมาณปี 67 เนี่ยเวลาเขาจำแนกเขาเป็นก้อนใช่ไหมคะก็จะบอกว่ามีรายจ่ายเท่าไหร่แต่จะมีการจำแนกยุทธศาสตร์ว่าเงินส่วนไหนเนี่ยไปใช้ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงการศึกษาสิ่งแวดล้อมต่างๆเขาก็จะมีการจำแนกด้วยนะคะตามยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ แต่ละด้าน ใช่ใช่ ความมั่นคงค่ะ 11.69% ใช้ไป 300,000 กว่าล้านการแข่งขันอีก 300,000 กว่าล้านสัดส่วนพอๆกันทรัพยากรมนุษย์ 500,000 กว่าล้าน 16.87% ค่ะความเสมอภาคทางสังคม 24.53% 800,000 กว่าล้านบาทด้านสิ่งแวดล้อมใช้แสนกว่าล้านนะคะ 3.88% พัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐใช้ 18% ก็เยอะอยู่ 600,000 กว่าล้านเลยแล้วก็จะมีค่าดำเนินการภาครัฐ 400,000 กว่าล้านบาท 13.85%
คิดว่าจะมีการปรับไหมต้องปรับแน่นอนอยู่แล้ว
ต้องปรับแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขยับได้มากแค่ไหน
อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งทางสำนักงบประมาณได้บอกแล้วบอกว่าสามารถที่จะปรับได้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็พร้อมที่จะปรับด้วยขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมีเรื่องของนโยบายที่หาเสียงไว้กรอบวงเงินกู้ยังสามารถที่จะกู้เพิ่มได้อีกเมื่อวานสำนักงบบอกว่าเพิ่มได้อีกประมาณ
ค่ะ ใช่
1.5 ล้านล้านบาท
นี่จะกู้กันไหม
<laughs> จะกู้กันอีกเหรอ
กู้ก็คือหนี้นี่แหละค่ะ
ใช่แล้วคะ
แต่ ทั้งนี้ตรงนี้ก็คือสำคัญเพราะว่านโยบายรัฐบาลใหม่เนี่ยมีการที่จะปรับลดงบประมาณบางกระทรวงอย่างชัดเจนเช่นกลาโหม กลาโหมเขาทำเอาไว้เนี่ย 198,000 กว่าล้านรัฐบาลใหม่มาไม่รู้ว่าต้องการจะตัดออกไปอีกเท่าไหร่
ค่ะ ต้องไปดูด้วยว่าส่วนไหนที่ตัดได้ตัดไม่ได้ในกรณีที่เป็นงบผูกพันเนี่ยอาจจะตัดยากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นโครงการใหม่หรือว่างบประมาณที่จะขอรับใหม่เนี่ยอาจจะตัดได้ไม่ยากนะคะแต่ก็ต้องดูนะเพราะว่ายังไงก็ตามเรื่องของความมั่นคงก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมากที่สุดเลยนะคะก็ไปดูแลเรื่องของอบต.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการเป็นอันดับ2 330,000 ล้านกระทรวงการคลัง 313,000 ล้าน
อืม
ถัดมาเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะกระทรวงกลาโหมกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
นะคะกระทรวงการอุดมศึกษานะคะ
อว 127,000 กว่าล้าน
กระทรวงเกษตรถัดมากระทรวงแรงงานทั้งหมดนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเรื่องของงบประมาณที่จำแนกไปแต่ละกระทรวงแต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าก่อนที่จะทิ้งทวนในการยุบสภาของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ใช่ ค่ะ อนุมัติงบ
อนุมัติงบนี่คือแบบ ตะลุย
เป็นงบผูกพัน ทำไว้แล้วมันยกเลิกไม่ได้ด้วย
นะคะ อันนี้คือทางทีมงานให้ขึ้นหนี้สาธารณะมาให้ดูเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมคะหนี้สาธารณะเราอยู่ที่ประมาณสัก 61% แต่ว่าพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ย ให้ไว้ที่ขยับขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่
ไม่เกิน
70%
เมื่อก่อนนะ60รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขยับแล้วเรียบร้อยเป็น 70% มาระยะหนึ่งแล้วนะคะก็เลยกู้เพิ่มได้อีก
ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นทางสำนักงบก็เลยบอกว่ากู้เพิ่มได้อีก 1.5 แสน 1.5 ล้านล้านบาทซึ่งก็จะทำให้พรบวินัยการเงินการคลังของเราเนี่ยขยับขึ้นไปก็เกือบจะชนเพดานก็ถ้าหากกู้เต็ม
5 ล้านล้าน
1.5 ล้านล้าน
ก็เต็ม
ก็จะมีหนี้สาธารณะทั้งหมดคือ 70% ของ GDP
ใช่ค่ะแต่
ไม่รู้จะภาคภูมิใจดีหรืออะไรแต่ว่าเมื่อวานนี้คือบอกคุณผู้ชมไปแล้วบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ต้องรอดู
คุณเผ่าภูมิรจนสกุลเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
คือมันไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณกู้ แล้วรายได้ของคุณน่ะมัน cover เงินที่จะไปใช้จ่าย
เติมเข้ามา ใช่เงินมันก็จะเติมเข้ามาหนี้มันก็จะลดลงไปเอง
เหมือนกับแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณบักบั่นเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้บอกว่าถ้าหากบริษัทไหนเนี่ยเขาได้เงินกู้มาเนี่ยเขาจะเปิดแชมเปญฉลอง
ค่ะ แปลว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นการขยายบริษัทเป็นการเติบโตของบริษัทแต่ว่า
ใช่
มันต้องห้ามติดลบไง
อืม
รายได้ก็จะต้องมีการ cover ค่าใช้จ่ายด้วย
ในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นเนี่ยหนี้สาธารณะหรือว่าวงเงินที่เขาใช้มาเพื่อการพัฒนาต่างๆเยอะนะคะแต่ว่าเขาก็เอาเงินเข้าประเทศได้มากเหมือนกัน
ใช่ การทิ้งท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการประชุมครม.อยู่หลายนัดด้วยกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมีการใช้งบประมาณในปี 66 นะเพราะว่ามันก็จะมีงบส่วนกลางอยู่
ใช่ ค่ะ
ปี 66 ก็มีการอนุมัติงบจากท่านนายกฉุกเฉินนะกองฉุกเฉินเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
มี การใช้จ่ายงบกลางออกไปบางส่วนแต่ขณะเดียวกันก็มีการอนุมัติงบที่เป็นการผูกพันข้ามปี
อืม
แล้วก็ข้ามไปปี 2567 ด้วยเนี่ยนะคะอุดมศึกษานะคะได้ไป 20,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนี่เขาก็จะไปในรายละเอียดเนี่ยเราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้ววงเงินรวมทั้งหมดที่เป็นงบผูกพันข้ามปีเนี่ยกว่า
นำเสนอไปแล้ว ใช่
300,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะกระทรวงมหาดไทยส่วนใหญ่นี่เป็นเรื่องของการก่อสร้าง
มหาดไทยก็มี ซะเยอะนะคะก็ 15,000 กว่าล้าน
ก่อสร้างศูนย์ราชการกระทรวงมหาดไทยระยะที่2นะคะอีก 3,000 กว่าล้านไอ้นี่
ใช่ค่ะ
บ้านเราเนี่ยก่อสร้างเนี่ยเยอะมากนะคะ
สาธารณสุขค่ะ ก็มีโครงการศูนย์ตอบโต้โรคอุบัติใหม่นะคะก็ใช้เงินไป 2,000 กว่าล้านบาทสำหรับตรงนี้ ต้องเรียกว่าทุกกระทรวงเลยทีเดียวที่มีการใช้จ่ายงบประมาณ อันนี้ก็จะเป็นส่วนงานอื่นๆนะคะ เช่น สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า กองทุนเพื่อความเสมอภาคสถาบันพระปกเกล้าแต่ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นงบผูกพันเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการ
นี่
revise หรือว่ามีการทบทวนกันใหม่อีกทีหนึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะถ้าหากมีการแถลงต่อสภาทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้นแต่ทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วนะคะว่าในกรณีที่การเมืองเนี่ยยิ่งขยับช้าออกไปเท่าไหร่ไม่สามารถที่จะจัดตั้งครม.ได้การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นไปตามที่มีการคาดหมายกันไว้
ใช่ ค่ะ
งบประมาณประเทศไทยปี 2567 เนี่ยก็จะขยับออกไปด้วยนั่นหมายความว่าการใช้งบต่างๆเพื่อการลงทุนการเตรียมตัวต่างๆเพื่อที่จะรับมือกับเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ช้าเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนถึงออกมาเรียกร้องพูดถึงว่าจะต้องเดินหน้าประเทศไทยไปข้างหน้าให้ได้
จัดตั้งรัฐบาลให้เร็วคือโจทย์แรกที่นักลงทุนและประชาชนรออยู่ค่ะ